สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ที่เราเนี่ยไม่ได้แสดงแต่ว่าเราใช้ไลฟ์เอานะคะ แล้ววันนี้ ก็แสดงเรื่องเมงรายภาค2นะคะ นี่ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่น้องรถเบนซ์นะคะ หรือว่าพระเอกเพชรล้อมเนี่ย แสดงเป็นอะไรครับ
สยม
สยมครับตัวน้าแบงค์ศรรามตอนเด็กนะคะ เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้กับน้องรถเบนซ์กันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ซ้อมแอบซ้อมอยู่
แห่งนี้ เป็นถิ่นที่มีความหมาย เป็นถิ่น
ซ้อมไม่หยุดค่ะ
กำเนิดเกิดก่อ โอรสของพ่อคุณ
เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ
นามส
พบกับพระเอกเนื้อหอมครับพระเอกเพชรล้อมเหล็กราบหรือว่าน้องรถเบนซ์ พร้อมด้วยพระเอกบ้านจำปารอนครับพี่น้องพระเอกมนเสกดาวตลกน้องเต๋าน้องเบล
จำเนียนการผ่านมา นั้นเป็นเวลา หลายปีณเมืองงายแห่งนี้ เป็นถิ่น ที่มีความหมาย เป็นถิ่นกำเนิดเกิดก่อ โอรส ของพ่อคุณเครือ นามสยม น่าชมเชื่อ เป็นหน่อเนื้อ เชื้อสาย อายุ เพียง6 พรรษา แต่เก่งกล้า เกินชาย
ทำไมช้า
10 นิ้ว น้องพนม
หัวกูหายไปไหน
เบนกาผู้ชม คุณนายคุณน้ำ
นี่
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์พระเอกเพชรล้อม โอนเข้ากองกลางกันได้เป็นกำลังใจ แล้วก็กดไลค์กดแชร์
แต่เขาก็โอนมา
หลานตามนรัก ยายดวงแก้ว รถเบนซ์มาแล้วนะแม่จ๋า
เป็นไงเด็กขนาดนี้เล่นได้ลำได้
เออ
ตอนมนเสกอายุขนาดนี้เนี่ย
ทำไม
ตกปลา
อุ้ย
โอ้ย
สร้างความโศกเศร้าเสียใจกับขุนเครือพร้อมด้วยราชบุตรสยมและทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ฉันชอบ
เสด็จแม่ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะเสด็จแม่เป็นอะไร
สยม แม่เจ้าตายแล้วลูก แม่เจ้าตายแล้ว
สวัสดีจ้าโหวันนี้แม่หน้าสดมากนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเรามาที่ห้างสรรพสินค้ากันนะคะ แล้วก็คือเมื่อวานนี้พี่รถเบนซ์เขาก็แสดงเป็นสยมนะคะ ก็เลยสัญญาเขาไว้ว่าถ้าทำงานหาเงินนะอยากได้อะไรแม่กับป๊าก็จะซื้อให้แต่ว่าต้องทำงานก่อน วันนี้ก็เลยมาทำตามสัญญานะคะ ตอนนี้แม่กับ BM ก็รออยู่ที่ร้านนะคะ รอป๊ากับพี่รถเบนซ์ไปซื้อของเล่นก่อน ตอนนี้นะคะ คุณป๊ากับคุณพี่รถเบนซ์เนี่ยกำลังไปซื้อของเล่นกันแล้ว คือตอนนี้รอนานมากนะคะ หายกันไปพักใหญ่เลยนะคะจนแม่กินอิ่มแล้ว แล้วก็ BM ก็ตื่นแล้วด้วยนะคะ เหมาทั้งร้านเลยมั้งแต่ไปคุยกับ BM ดีกว่าเนาะว่าป๊ากับพี่เบนซ์ไปนานมาก ทำไมอ่ะ รอพี่เบนซ์กับป๊านานใช่ไหมพี่เบนซ์กับป๊าชักช้ามากเลย ใช่ไหมรอนานแล้วอุ้ยหนูรอนานแล้วหนูจะไม่รอแล้วใช่ไหมเราจะไม่รอกันแล้วใช่ไหมป๊ากับพี่เบนซ์ไปซื้อของเล่นนานมากใช่ไหมครับใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ไหม เนาะ ช้าเนาะ ช้าป๊ากับพี่เบนซ์ไปไม่ห่วงแม่กับ BM ใช่ไหมจริงแม่ก็ว่างั้นเนาะ เล่นกล้องไหนอะยิ้มให้กล้องไหน ไอ้ <laughs> พี่เบนซ์จะซื้อของเล่นมาฝากหนูบ้างไหมเนี่ยพี่เบนซ์จะซื้อของเล่นมาฝาก BM บ้างไหมฮะ หนูจะได้ของเล่นไหม หนูจะได้ของเล่นไหมเนี่ยป้าจะซื้อมาฝากหนูบ้างไหมเนี่ยฮะ ใช่ไหม อะไรนะคะ
โคตรนาน
ใครนานใครนาน
นี่ไง
ได้อะไรมามั่งคะหายไปนานเลยเนี่ย
มีทอง
ไดโนเสาร์กับคิงคอง
แล้วป้าล่ะ
ได้รถมา
รถ
เรื่องในโอกาส
ได้มา4 คันเลย
เรื่องในโอกาสอะไร
ผมอยากซื้อครับอยากซื้อครับอยากซื้อไปตั้งโชว์
นี่รอนานมาก
ป้า เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวนั่งนี่
ป้าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่
นั่งนี่
กินข้าวกันได้แล้วจ้า อิ่มยังครับ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วดูแล้วหนูจะไปไหนต่อ
พาน้องไปซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นให้น้องอ่ะแล้วเอาตังค์ใครซื้อครับ
ป้า
อ้าวแล้วตังค์หนูอ่ะเมื่อคืนได้รางวัลน่ะตังค์หนูอ่ะซื้อให้น้องหน่อย
ไม่รู้ว่าหนูเก็บที่ไข่
อ้าวดูหนูเก็บที่ใครอ่ะ บอกน้องดิบอกดิบอกน้องบอก
พี่เอ็มเดี๋ยวพี่จะซื้อของเล่นให้ผมนะ
<laughs> ไป ซื้อของเล่นกัน อะไรนะ
แม่เลือกเสร็จยัง
หนูไปเลือกสิเอาไหนให้น้องอันตรงนู้นน่ะนั่นไหนอันนี้นี่อันนู้น
เหรอ
เรื่องของน้องนะไม่ใช่เรื่องของหนู
ของน้องเหรอ
ใช่อันนี้อ่ะเอาไหมเอานี้ให้น้องไหม
เดี๋ยวหนูดูก่อนว่า
อันไหนเอาปะเอานี้ให้น้องนี่เบนไว้เขย่าให้น้องฟัง เอาปะ
และนี่คืออะไรแม่
<laughs> อันนี้น้องเล่นไม่ได้
แล้วมันคืออะไร
น้องเล่นไม่ได้เอานี้ไปเขย่า ให้น้องฟังโอเค
แม่นี่คืออะไร
อะไรนะ อะไรนะ อันนี้เหรออันนี้น้องยังเล่นไม่ได้
หนูบอกว่านี่คืออะไรแม่
มันคือลูกบาสอันเล็กๆไงแต่น้องเล่นไม่ได้หรอก
แล้วมันเล่น
<laughs>
ลูกบอสเลยนะลูกบอสเลยนะ
สนใจเหรอ พัก จ้าเอ๋
ครับแข็งหน่อยอ่ะ
โอเคยัง ไปได้แล้ว
เอาพิงมาพิงมาเออพิงมาพิงมา พิงมา
คุณพี่ได้ของเล่นให้น้องหรือยัง
ยังเลือกอยู่เลยแม่
นี่เลือกให้น้องหรือเลือกให้ตัวเองฮะ
ดูก่อนว่าอันไหนเล่น
ฮะหนูเลือกให้น้องหรือเลือกให้ตัวเองฮะ
น้อง
แน่ใจอันนี้น้องยังเล่นไม่ได้เลยน้องยังเด็กอยู่เลย
กลับบ้านซื้อแล้วกลับบ้านซื้อแล้ว
<laughs> กลับบ้านโอเค